สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะพี่มีเรื่องแบบ เรื่องเล็กๆนะครับ แต่สำคัญ ไม่น่าเชื่อนะพี่ว่าไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะแต่มันเป็นเรื่องเล็กๆจริง ๆ นะครับผมแต่มันมีผลกระทบต่อเราในอนาคตนะตอนที่ลูกไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยโตแล้วนะครับผมช่วงนี้เสียงอาจจะดูแหบๆไปบ้างนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เป็นไรเสียงหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ไปเชียร์มวยเชียร์บอลเชียร์ไก่ที่ไหนเลยอยู่บ้านนี่แหละ นะแต่เสียงมันหายเฉยเลย ถ้าไก่เคยใช้สุ่มไก่แบบนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า สุ่มแบบเนี้ยแล้วก็มีฐานรองอ่ะ ฐานรองที่จะสำหรับอนุบาลลูกไก่ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่นะแบบเนี้ยที่มีถาดรองข้างล่างแบบเนี้ยแล้วก็อนุบาลลูกไก่แบบเนี้ย ตะข่ายก็ตาประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าตา1 นิ้วหรือตา2 นิ้วประมาณนี้เนี่ย คือตะข่ายประมาณเนี้ย บอกเลยว่าลูกไก่ นะครับอายุ1 วันจนถึง1 อาทิตย์เนี่ยเขามุดออกได้สบายๆเลยครับ พีเอฟเคยพอลูกไก่ออกแล้วเราจะเอามาอนุบาลเองนะเราก็ใส่ กรงแบบนี้เราใส่ไฟ นะครับเห็นสายไฟไหม เนี่ยพีเอฟทำสายไฟติดไปเลยแล้วก็มี หลอดไฟ หย่อนลงไป เนี่ยหย่อนลงไปแบบนี้หย่อนลงไปหย่อนจึ๊ง มันก็จะห้อยอยู่ข้างในแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นกรงประมาณนี้กรงลูกเล็กอย่างเงี้ย สำหรับอนุบาลลูกไก่อะนะใช้ไฟประมาณ 40-60 วัตต์พอละ อ่ะประมาณเนี้ย ลูกไก่มุดออกได้ครับ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในร้าวอนุบาลซึ่งถ้าเกิด ตัวเนี้ยอยู่เลี้ยงลูกไก่นะ แล้วก็ข้างนอกเราก็เป็นกรงเป็นล็อกอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยไก่รุ่นพี่อยู่ข้างนอกเนี่ยลูกไก่อายุ1 วันจนถึง1 สัปดาห์เนี่ยมันจะมุดออกมาได้ แล้วก็จะโดน รุ่นพี่จิกทำร้ายบางตัวก็ อาจจะเป็นขาหักพิการ ปีกหักหรือไม่บางตัวก็ตุยไปอย่างนี้นะ ก็เสียของใช่ไหม เสร็จแล้วถ้าเกิดคุยนานๆเสียงหายแล้ว เสร็จแล้วนะครับตัวรุ่นพี่อ่ะตัวดีเลย ตาข่ายอย่างเงี้ยพอเห็นตีนรุ่นน้องอยู่ข้างในเดินเดินอยู่มันก็คิดว่าเป็นตัวหนอนหรือตัวไส้เดือนมันก็จิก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 เข้าไป นะครับ กลายเป็นว่า ลูกเจี๊ยบ ที่อยู่ข้างในเนี้ย นิ้วกุดนะไม่นิ้วไม่เขาเรียกว่านะนิ้วนอกอะ นิ้วนางนิ้วชี้นิ้วหาอะไรก็ช่างที่อยู่นิ้วข้างนอก กุดหายกุดนะครับขาดเลยหรือไม่ก็นิ้วก้อย นะครับขาดแล้วก็ปากบน ก็จะโดนจิกตั้งแต่หน้าชะมุอะ แล้วก็ปากหลุดไปหมดก็เสียหายพิการได้นะครับ คือ บางที่อาจจะไม่เจอแต่บางที่อาจจะเจอไม่เป็นรุ่นพี่จิกก็แม่ไก่ตัวอื่นจิก เสียดายครับ แล้วก็ลูกไก่ตัวข้างนอกเนี่ยเขาก็จะจิกตะข่ายอย่างเงี้ย จนมันขาดเป็นรูเลย นะเป็นรูแล้วก็มุดเข้าไปข้างในได้นะ วิธีแก้ก็นี่เลยวันนี้พี่เอฟทำวิธีแก้แบบนี้ ใช้ตะข่าย ใช้ตะเขาเรียกว่าอะไรลี่กันยุงเนี่ยอย่างเงี้ย ซื้อใหม่ได้ก็ดีนะครับแต่ของพี่เอฟใช้ของเก่าเนาะเอามาวนรอบเลยแล้วก็ใช้ cable tie รัด ข้างบนข้างล่างแบบนี้นะครับ ลูกไก่ก็มุดออกไม่ได้ตัวข้างในก็จิกเท้าไม่ได้ นะจะได้ปลอดภัย นะครับแล้วก็อย่าลืมไฟกกนะ แล้วก็พวกที่ถ้าเกิดอยู่บนกรงแบบนี้ หรือไม่จะใช้ตะข่ายตัวทีอย่างนี้ก็ได้ซื้อตะข่ายมาล้อมข้างนอกก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดปิดหมดเลย ถ้าเกิดอันนี้พี่จะปิดจากข้างล่างขึ้นมาแค่นี้ ข้างบนปล่อยโล่งนะครับเพื่อระบายอากาศหรือว่าเวลาหน้าแมงเม่า หน้าแมงเม่า นะแต่ร้านเราต้องมิดชิดมิดชิดในที่นี้คือร้านเราต้องมีที่กันลมฟากหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเปิดมุ้งอย่างนี้เปิดสุ่มอย่างเงี้ยไม่ต้องงมมุ้งเปิดไฟข้างในเดี๋ยวแมงเม่าบินไปลูกไก่ได้กิน สมบูรณ์นะครับถ้าเกิดเป็นหน้ายุงก็ค่อยงวมมุ้ง มันดำอ่ะพี่ต้องหันหาแสงถ้าเกิดเป็นหน้ายุงเราก็งวมมุ้งเอานะครับเอามุ้งมางวมแล้วเปิดไฟข้างใน มันก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดใครต้องการแบบ ปิดหมดเลยกันยุงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราต้องคอยดูนะครับไก่เนี่ยมันจะขยายมันจะโตลูกไก่เนี่ยมันจะโตมันจะขยายตัว ตามพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับถ้าเกิดเขาอยู่กันแออัดแบบเนี้ย เนี่ยชุดเนี้ยตอนแรกอยู่ในกรง ชุดนี้นะตอนแรกอยู่ในกรงนั้น แล้วก็ไม่โต มันก็โตของมันแหละแต่มันก็ยังไม่ขยายตัวเข้าใจปะ เสร็จแล้วพอเรา PF ย้ายลงมาอยู่อย่างเงี้ยแต่ต้องรอให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะจะมาอยู่กับดินคือต้องเข้าใจกันว่าพื้น PF เป็นพื้นปูนนะครับถมดินเสร็จแล้ว พื้นปูน นะมันไม่ได้อยู่กับดินเลยนะเป็นพื้นปูนเสร็จแล้ว พอเอาลูกเจี๊ยบมาอยู่ในสุ่มเนี่ย PF จะใช้พรมข้างล่างที่เห็นเป็นขี้นั่นคือพรมนะเห็นปะพรมปูแล้วเรากวาดเอา กวาดตอนเช้านะครับเนี่ยกวาดเอาเพราะฉะนั้นลูกไก่จะนอนบนพรมแล้วก็ใส่ไฟกก สุ่มนี้คือสุ่มปกติที่เราเอาไว้ครอบไก่หนุ่มนะ ถ้าเกิดเป็นสุ่มปกติแบบปานนี้ PF ใช้ไฟ100วัตต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวคือไฟ100วัตต์เพราะว่ากรงมันกว้างแล้วก็งวมมุ้งเอานะครับลูกไก่ก็จะสมบูรณ์ประมาณนี้ นะต้องบอกก่อนว่า ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมเขาจะสมบูรณ์ พอเราเปิดเขาก็จะบินออกมาอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อนะเนี่ย อ่ะ คือชุดเนี้ยมันเป็นไก่ที่อยู่บนกรงแล้วป่วยตาเจ็บ แล้วอยู่กันแออัดพีเอฟก็เลยย้ายลงมาอยู่ข้างล่างเขา ก็โตพุ่งพรวดขึ้นมาตัวเบ้อเร่อเลยตอนแรกเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็ยังเป็นลูกไก่งองแงงงองแงงเราจับเล่นอยู่ตอนนี้พอลงมาอยู่ได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เฮ้ยตัวมันใหญ่มากนะครับพวกนี้เป็นพวกต่างชาติหมดเนาะ ไอ้พวกสีดำๆนั่นคือไทย <laughs> คือไอ้พวกสีแฟนซีหลายๆสีสีแดงสีหลักสีลายๆอะไรเงี้ยคือต่างชาติหมด อ่ะ คือเขาอยู่บนกรงเนี่ย เขาจะตาเจ็บ PF ก็เลยเอาลงมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็ให้กินยาละลายใส่น้ำ เห็นไหมเขาจะมายืนกินอย่างเงี้ยทั้งวันยาละลายใส่น้ำนะ ก็ คลิปที่แล้วยังเจ็บอยู่คลิปนี้หายแล้ว ตาสดใสทุกตัวเลยถ้าจะมีตัวยืนตัวนั้น ในตาเจ็บตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวใหม่ขึ้นมาก็เห็นไหมตาแจ๋วเหลวนี่เป็นไทยนะ นี่ตาแจ๋วเหลว ก็จะเริ่มร้ายแต่ยังปล่อยออกไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวรุ่นพี่เขา ลุมสกรรม มาเสร็จแล้วหลายคนบอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่าแออัดยังไงเนี่ยของเนี้ยอย่างแบบเนี้ยมันเป็นตะแกรงเห็นไหมเวลาเขาถ่ายเขาอื้อเขาฉี่เขาอะไรเนี่ย ก็จะร่วงลงไปข้างล่าง แต่ ขนไก่ก็ยังเป็นเลอะๆเงี้ยเราก็ดูออกเลยเห็นไหมไก่ขนไก่ก็จะยังเป็นเลอะๆเปื้อนๆอย่างเงี้ยแสดงว่าแออัดเกินไปเห็นไหมเขาอยู่กันเป็นก้อนอย่างเงี้ยเวลาถ่ายเขาจะถ่ายลดตัวกันไงเนี่ยถือว่าแออัดแล้วเดี๋ยวพี่จะย้ายใส่สุ่มเนาะเดี๋ยวไปย้ายใส่สุ่มแป๊บนึงเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ย แต่รักษาหายยากมากเนี่ยตาเจ็บบางตัวยังเจ็บอยู่เลยมันก็จะ เขาก็จะสีกันไปสีกันมาตาอีกตัวหนึ่งก็ไปสีโดนอีกตัวหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นแพร่เชื้อกันไปหมดมันก็จะไม่โป่งไม่โล่งไงอย่างเงี้ยเราต้องรีบ ย้ายที่ให้กว้างขึ้นนะครับจะได้หายเร็วๆเนาะ เดี๋ยวพี่เอฟย้ายเข้าสุ่มเมื่อกี้ที่ซ่อม สุ่มลูกเนี้ย เนี่ยสุ่มลูกเนี้ย เราซ่อมเสร็จแล้ววันนี้มาซ่อมเพราะว่าเราชุดนั้นลงแล้วก็จะได้มุดรูไม่ออก เดี๋ยวย้ายแป๊บหนึ่ง ทรมานเสียงไหมคนฟังพี่เอฟเหนื่อยเนี่ยตะเบงเนี่ย มา เนี่ยก็ย้ายออกมาแล้วพี่เอฟก็ใส่ไฟเปลี่ยนเป็นไฟ40แรงเทียนนะอันเนี้ย แล้วก็ น้ำใส่ละลายยาไว้เห็นไหมทำที่ห้อย พี่จะทำที่ห้อยให้เลยจากพื้นนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นลูกไก่เขาก็จะวิ่งเข้าไปเหยียบแล้วก็จะหันตูดเข้าไปขี้ใส่น้ำอย่างเงี้ย น้ำมันก็จะเน่าเลอะเทอะได้นะ มันเขาเจ็บตาเขาเนาะ แล้วก็ใส่อาหารไว้กินทั้งวัน เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเอาผ้าเช็ด ชุบน้ำแล้วก็เช็ดตามบริเวณตาเขา เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่กว้างเห็นไหมเขาก็อยู่กว้าง เนี่ยเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สักประมาณ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า จะเบาไหมแต่ถ้าเกิดอยู่กว้างแล้วก็จะเบาแต่ตอนนี้ไก่เขาก็จะยังระแวง <laughs> เขาไม่เคยเดินที่แบบ ต้องลงเหลงไงพื้นน่ะจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ก็จะอยู่คล่องตัวแล้วคันนี้จะไม่เดินสีกันแล้วก็เดี๋ยวตัวขนก็จะสะอาดขึ้นนะ อยู่กว้างๆนะครับก็เช็ดตาเช็ดอะไรเงี้ยเจ็บตาไง กลางคืนก็จะ ใช้มุ้งงวมแล้วปิดฝา งวมมุ้งเปิดไฟ นะครับแล้วตอนเช้าก็มาเปิดทีหนึ่ง นะครับก็จะสมบูรณ์ บางตัวก็หายป่วยแล้วบางตัวก็อาการเบาขึ้นนะครับก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเนาะ ก็โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะช่วงนี้ต้องดูแลกันนิดนึงเดี๋ยว ฝนตก 2-3 วันตอนนี้แดดออกร้อนแห้งแล้งอีกแล้วโอ้ย น้ำจะว่าแต่ไก่เลยคนยังป่วยเลยโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้พี่ไปละบ๊ายบาย